สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟ้าจะพามารีวิว ตัวนี้เป็น Chevrolet Trailblazer วันนี้ลูกค้าได้มาเพิ่มออปชันตัวจอ Android 9 นิ้วตรงรุ่นเป็นปลั๊กตรงรุ่น ตัวนี้ลูกค้าได้มาเพิ่มเป็นตัว Ram 6 ROM 128 GB ถ้าเล่นยังไงเดี๋ยวน้องฟ้าพาไปชมเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือแผนที่นะคะ นี่เลยการใช้งานนะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีเพลงบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อเพลงช่อง USB ได้นะคะ แล้วก็นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอปพลิเคชัน AUX นะคะวิดีโอแล้วก็ไฟล์ เข้าด้วยแอปพลิเคชันนะคะแล้วไฮไลท์เลยนะคะ ตัวนี้สามารถดูทีวีดิจิตอลในตัวได้ ตัวนี้ต้องใส่เบอร์โทรลิงก์ก็ใช้งานได้แป๊บเดียวนะคะ ฟังก์ชันต่อไป Netflix ค่ะ นี่สะดวกสบาย โดยไม่ต้องผ่านตัวกล่องฟังก์ชันก็มีเพิ่มอยู่ที่ว่าเราจะโหลดจากเหมือนมือถืออยู่บนจอรถเองนะคะ การใช้งานสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้จอเดิมอยากเปลี่ยนจอกว้างขึ้นก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ หน้าจอ 9 นิ้วเท่านั้นนะคะ พร้อมหน้ากากตรงรุ่น แล้วก็ปลั๊กตรงรุ่นเองนะคะ ขอฝากผลงานเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ฝากติดตาม AUTO LIFT TECH